ย ยังอยู่2 เดือนที่ยังไม่ได้ทานคิด หาวินแซมาขี่ไปบิณฑบาตนะ
ก็คือเราไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าธรรมดานะ เพราะขาข้างนี้มันเหยียดยากแล้วคู่เข้าก็ยากเหยียดออกก็ยาก
อืม
ล้มแผลล้มแผลลุกก็ไม่ได้โอ้โหจับเลยขาอ่อนลุกเข่าอ่อนอ่อนไปหมดทั้งตัว
อ๋อ
ล้มแผลล้มแบบข้าวก็ตักกินไม่ได้ต้องป้อน
อ๋อ
แล้วจะมามีวันนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
มานั่งพูดนั่งอะไรได้หมดซักเสื้อซักผ้าได้หมดแล้ว
ขาเข่าข้างนี้
ปวดข้อเข่า
ปวด จ้ะ
นะครับก็คืออาการเป็นยังไงครับบ้างครับคุณแม่ลองเล่าอาการให้ฟัง
ข้างเดียว ย่างไว้มันเข่าพี่มันเข่ากระโปก
อืม
ย่างไปกับเพี้ยไปน้ำใหม่เอามันเจ็บมันปวด
เวลาลุกเวลาเดินใช่ไหมครับแม่
สิล้มบางต่ำบางสูงก็คอยตอดดากไปเอา
อืม
หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยปริยาย แผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อะแค่นี้เป็นยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ บ่หักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้
นมัสการนะครับหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร
เป็นหลวงพ่อนะครับก่อนอื่นก็ขอให้หลวงพ่อแนะนำตัวก่อนเนาะ
หลวงพ่อชื่อหลวงพ่อคำมี
ครับผม
กะตะธรรมโม
ครับ
อยู่บ้านไทยเจริญหมู่10ตำบลนาแต้อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร
ครับผมหลวงตา อายุเท่าไหร่แล้วครับ
80 ปีนี้แหละ 80 ปี
80 ปีนี้
2586 เกิด
ครับผม ก็นะครับก่อนที่หลวงตาจะรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยรู้จักจากช่องทางไหนครับหลวงตา
จาก YouTube
อ๋อดูจาก YouTube
ดูจาก YouTube เห็น YouTube 2 วัน 3 วันนั่นแหละไม่ใช่วันเดียว2 วัน 3 วันเนี่ยที่ดูอยู่
ที่จะมาทานดีบูลเนี่ย อาการของหลวงพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนจะมาทานดีบุญ มันก็ปวดมาอยู่แต่มันก็ไม่แรง
ครับ
พอดีหนาวความหนาวเข้ามา
อืม
ก็แรงขึ้นหนักขาดูเหมือนจะ ยืดก็ออกยาก
ครับ
จะเข้าก็ยาก
อืม
ปวดพอดี เห็นใน YouTube ว่า ดีบุญดี
ครับ
แล้วก็ไปเห็นอาจารย์ท่านว่าท่านเดินได้แต่ก่อน5 เมตร หลวงพ่อก็มา เดี๋ยวนี้ไปกับกิโลได้แล้ว1 กิโล ท่านเป็นพระท่านไม่ควรจะโกหกเราก็เลยคิดอ่ะพอดีเห็น3 วันแล้วก็โทรเลย
เป็นพระไม่มุสาอยู่แล้ว
ครับ คิดว่าพระไม่น่าจะมีอะไรอย่างอื่น
ครับ
จะโกหกไปทำไมเราเป็นพระ
อืม
บวชก็
ก็คือ
สละอยู่แล้วไม่เอาอะไร
อืม
แล้วก็เลยคิดว่าอ่ะน่าจะจริง
ครับ
ก็เลยทดสอบล
ครับผม
องดู เจคิดครั้งแรกเนี่ยโทรไป สั่งกล่องเดียวโยมบอกว่าสองกล่องนะหลวงปู่
เจอวีหรือว่าเจอ
เจอเป็นเสียงผู้หญิง
อ๋อเสียงผู้หญิง
ครับ
ครับผมอืมอืม
ตอน ที่สองนี่ถึง เจอผู้ชาย
อืมเป็นผมเองนะครับ ครับ แล้วนะครับหลวงตาท่านฉันไปแล้วเนี่ยนะครับเห็นผลในภายในกี่กล่องอะครับหลวงตา
กล่องแรกก็เห็นแต่ว่าซองที่หนึ่งไม่เห็นซองที่สองเริ่มจะรู้จัก
เริ่มอาการดีขึ้น
เริ่มอาการจะดีขึ้นเบานิดหน่อยแต่
อ๋อ
ซองที่สามมีรู้สึกว่าเบาจริง
อืม
ไปห้าซองก็หมดห้าซองกล่องแรก แสดงว่า หายเกือบจะขาด
อืมครับผม
เอาอีกกล่องสอง
ก็คือมีปัญหาที่ข้อเข่าใช่ไหมครับ
เป็นข้อเข่าทั้งเอวด้วยเอวนี่ก็บางวันมันก็เจ็บปวดในเอวนี่
อ๋อปวดตั้งแต่ช่วงเอวร้าวไปถึงขาเลย อืม เวลาเราลุกจาก อาสนะเวลาลุกจากที่ฉันแล้วเนี่ยก็คือลำบากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ลำบากเฉยๆต้องข่มต้อง เอามือดันขึ้น
อ๋อต้องเอาตูดกระดกขึ้นก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ
กระดูกขึ้นก่อนแล้ว
ถึงจะไปได้
ถึงจะไปได้แต่ไปแล้วก็ค่อยยังชั่วไปถ้าไปแล้วถ้าขึ้นนี่ที่แรกนี่ยาก
อืม อืม
นัก
แล้วตอนนี้นะครับพอหลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยนะครับ หลวงตาทานไปทั้งหมดกี่กล่องอะครับ
สี่กล่อง
สี่กล่อง
นี่ว่าหายขาดเลยเลิ
อ๋อฟันธงได้เลยว่าหาย
กโทรไป วันทงว่าหาย
เห็นผลเลย อ๋อ
เลยไม่ได้โทรไปอีกไม่ได้ไปสั่งอีก
อืมครับผม ครับก็ว่าหลวงตาทำไมเงียบๆไปโทรมาอีกทีบอกว่าหลวงตาเดินแล้วหายแล้ว
หายแล้วไปเดินบิณฑบาตสบายแล้วแต่ก่อนอยากหาวินแซ
<laughs> อ๋อ อ๋อถึงขั้นอยากคิดอยากจะหาวีลแชร์มานั่งเลย
อยากหาวินแซมานั่งไปบิณฑบาต
เพราะว่าเราจะได้ออกไปบิณฑบาตใช่ไหมครับ
ใช่
อืมก็พอดีมาเจอตัวผลิตภัณฑ์นี้ก่อน
มาเจอดีบุญก่อนถึงจะพอไปได้
แล้วก่อนหน้านี้หลวงตาท่านมีตัวอื่นที่มา สั่งมาทานไหม
ไม่เคย ทานยาแก้ปวด
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
อืมแต่มาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยสั่งเลย
พอมาเจอดีบุญนี้ก็สั่งเลย
อืมแล้วทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงๆเนาะ
หลวงพ่อก็ ไม่ชอบทานยาแก้ปวดอีกด้วย
<laughs> ถ้าใครไม่เป็นไม่รู้เนาะหลวงตาเนาะ
ถ้าใครไม่เป็นไม่รู้
อาการนี้ นะครับแล้วดีใจไหมครับดีใจไหมที่เรากลับมาเดินได้
โอ้ยอย่าว่าแต่ดีใจเลยเหมือนกับได้เงินล้านนั่นแหละเพราะมันไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ
อืม
หลวงพ่อบิณฑบาตสองหมู่บ้านนะประมาณกิโลนะ
โอ้ไปสองหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ของใกล้นะ สองหมู่บ้านไทยเจริญกับนาแต้นะ
อ๋อไปสองหมู่บ้านเลย
ได้สองหมู่บ้าน
อืมแล้วหลวงตาท่านฉันแบบไหนครับตัวดีบูลจะมีอยู่สองแบบนะครับมีแบบแคปซูลแล้วก็แบบ
สันชนิดผงใส่น้ำ
อ๋อเป็นตัวผงเป็นตัวผงตัวนี้เนาะ
ตัวผงใส่น้ำตัวนี้แหละ
อ๋อครับ
ตัวนี้แหละตัวใส่น้ำนี่แหละ
อืม ครับผม แล้วหลวงตา ทานยังไงครับ
ตอนเช้า
หลังจากที่ฉันแล้ว
หลังจากที่ฉันแล้ว
อ๋อ ชงดื่มวันละ1 ซอง
วันละ1 ซองตอนหนึ่งนอนตื่นตอนเช้ารู้สึกเบาๆอ่ะน่าจะถูก
เราก้าวขาได้ยืดขาออกได้
ก้าวขาได้แต่ขาเราก็ไม่หนัก
อ๋อรู้สึกว่าเบาขา
ถ้าเราเดินไปไกลถึงจะหนัก
อ๋อครับผมจาก คนที่ เดินแทบจะไม่ได้เนาะ
เดินแทบจะไม่ได้แหละ
เราก็ก้าว เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เรารู้จักในการเปลี่ยนแปลงของเจ็บของเรานี่แหละ
อ๋อเพราะว่าเราเป็นอยู่ทุกวันเนาะ
เราเป็นทุกวันนั้นเราก็รู้จักว่า
พอมันโล่งพอมันเบาขึ้นเราก็ก้าวขาอ๋อ
หนักหรือเบาเรารู้
ครับผม
ถึง5 ซองรู้สึกไปเบา
หมดไปกล่องนึงเนี่ย
เบา
โล่งเลยโล่งขึ้นมาเลย
เบารู้ว่าหาย
ทีนี้พระอาจารย์ก็เริ่มมั่นใจแล้วอ้าว
เริ่มมั่นใจ
เริ่ม
ทดสอบตัวเอง
ครับพอกล่องสองมา
สองมาหายไป
ต่ออีก
แล้ว
โล่งไปเลย
ถ้าจะเอาไปอีกอันนั้นมันจะไม่อันนี้ สั่งอีก2 กล่องพอดีหมด4 กล่องก็เลยหาย
อืม ครับผม
ทุกวันนี้ไม่ได้สันไม่ได้ สัญญาอะไรแล้วเลิกแล้ว
ก็คือ เราพอใจแล้วเราก็หยุดเลยเพราะว่ามันหายแล้วถูกไหมครับ
แล้วพอใจแล้วมันถูกแล้ว มันหายแล้ว
กล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าดีจริงๆมันหายแล้ว
หายแล้วดีจริง
อ๋อ
ทำไมถึงไม่ทานต่อน่ามันน่าจะหายมันเบาแล้วแต่ทดสอบมานี่ มันหมดมานี่เกือบเดือนนะมั้งเดือนนะมั้ง
อืมตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการกลับมาเลย
ยังไม่ได้ปวดอีก ยังไม่มีอาการกลับขึ้นมา
โอ้นะครับเห็นผล
ถ้านั้นก็สั่งไปแล้ว
ครับผมแล้วถ้ามีคะแนนสัก100 คะแนนเนี่ยหลวงตาจะให้คะแนนกับD-Booneเท่าไหร่ครับหลวงตา
ว่า90นู่นแหละ
โอ้ให้ถึง90 คะแนนเลยนะครับ
ได้กินอันอื่นนี่เนาะ
ก็คือเราไม่ได้ทานยาตัวอื่นยาแก้ปวดอย่างอื่นก็คือไม่ทานเลย
ไม่ได้ทานยาแก้ปวดแก้ปวดแล้วก็ไม่ได้ทาน
อืม
อย่างเดียวนี่
ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ให้ตัวนี้ตัวเดียว
อืมแล้วมีการบอกต่อแนะนำยังไงบ้างครับพระอาจารย์
โยมก็ถามแต่ก่อน
มีญาติโยมที่มาวัดมีไหมที่บอกว่าโอ้ยลุกยากอะไรอย่างเงี้ย
มี
ได้แนะนำต่ออยู่ใช่ไหมครับ
แนะนำต่อแล้ว
อ๋อก็เป็นการบอกบุญเนาะ
แต่คนหนึ่งก็เอากล่องไป
อ๋อ
ยังไม่เห็นซื้อถามอยู่เมื่อวาง ว่าเมื่อใดเมื่อ 2-3 วันมาใส่บาตร
อ๋อ เอากล่องเปล่าที่
กล่องเปล่าที่สันเนี่ย
หลวงตาท่านฉันแล้วเนี่ยเอาไปดู
ไปดู
อ๋อ ตอนนี้ก็เดินออกบิณฑบาตได้
สบายทุกวันไปทุกวัน
สองหมู่บ้านเลยรวดเลย
สองหมู่บ้านทุกวัน
อืม
แต่ก่อนนี่โห ไปเหนื่อยนะปวดขาขาหนักข้างหนึ่ง
คือมันตึงมันล้างไปทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
แต่ นึกเกือบจะไม่ถึ
ก็คือ
งที่ปลายทาง
ทั้งอุ้มบาตรด้วยทั้งนี่ด้วยลำบากเลยใช่ไหม
ฝนตกยิ่ง
ยิ่งฝนตกยิ่งไปใหญ่กันใหญ่
ล่มด้วย
<laughs> อ๋อนะครับ
<laughs> ฝนตกยิ่งล่มด้วย
อืม อืม แล้วดีใจไหมครับดีใจไหมที่กลับ
ดีใจมาก ที่เรา
อืม
หายได้
อืม
แต่ก่อนคิดแล้วนะ วินแซนี่ต้องได้เอา
เริ่มคิดแล้วเริ่มว่าจะเอาวีลแชร์มาแล้ว
เริ่มคิดแล้ว ไม่ใช่คิดเฉยๆถามโยมแล้วเดี๋ยวถามหลวงพ่อท่านมีอีกรูปหนึ่งอยู่วัดป่าท่าน
<laughs>
นั่งวินแชร์ทุกวัน
อ๋อหลวงตาท่านก็นั่งวีลแชร์
ท่านปวด ถ้าท่าน ท่านเป็นอะไรเป็นอะไร
กระดูกทับเส้น
ในพื้นของท่านเนี่ยเป็น เขาว่าเป็นอะไร เป็นตาปลาเป็นอะไรเขาว่าอยู่พื้นเท้าของท่านนี่แหละ
ตรงไหนครับ อ๋อท่านก็ยืนเดินไม่ได้ก็คือต้องนั่งรถ
ท่านเดินได้อยู่แต่มันเจ็บท่านไม่ได้ไม่เดินท่านนั่งวินแชร์
อืม
ได้ถามท่านแล้วท่านบอกว่าโอ้ยไม่แพงหรอก 26,000 26,000ไปขายหน้าทั้งไหนไม่ให้เขาอ่ะพระมีหน้าอยู่อ่ะ
<laughs> นะครับก็ถึงวัยถึงช่วงวัยเนาะเราก็ต้องมากลับมาดูแลสุขภาพของตัวเราเอง
นี่สุขภาพดีอย่างเดียวหลวงพ่อไม่ค่อย
นะครับ
สันยาแก้ปวด
ถ้านะครับตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตาคิดว่าราคามันสูงไปไหม ถ้าเทียบกับเครื่องคุณภาพเรื่องการ
ถ้าคุณภาพที่เราสรรไปมันก็ไม่สูง แต่สำหรับคนบ้านป่าขาดงนี่สูง
อืม
เพราะมันไม่ค่อยมีตังค์มันมีรายได้
ครับ ครับแต่ถ้า
ถ้าว่าคุณภาพนี่ไม่สูง
ครับผม
แต่ว่าดีนะยังมีสิ่งที่ทำให้เราหายได้
ครับ
ดีกว่าไม่มี จะว่าแพงก็แพงสำหรับคนไม่มี
อืม ครับ
คนมีพอกินพอใช้ก็ไม่แพงหรอก
ครับ
พอกินพอใช้
ถ้าคนมีอาการปวดเนี่ยราคาแค่นี้ถือว่าคุ้มใช่ไหมครับหลวงตา
คุ้มค่าคุ้มค่าเพราะมันหาย
เพราะว่าถ้าเทียบกับการอาการปวดเนี่ยใครไม่เป็นไม่รู้
ใครไม่เป็นไม่รู้ดอก
ใช่ไหมครับ ยิ่งข้อเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมพวกนี้
มันน่าจะเสื่อมหรือมัน
ครับเขาก็เรียกว่าข้อเข่าเสื่อมแหละครับหลวงตา
มันแข็ง
ก็คือโรงพยาบาลเนี่ยไม่ไปเลยใช่ไหม
มัน ไม่ได้เคยไปโรงพยาบาล
โอ้โหยาแก้ปวดก็ไม่เคยทาน
แล้วยังบอกลูกไว้อีกด้วยว่าไม่ต้องเอาพ่อไปโรงพยาบาล ถ้า
อ๋อ
ปัวไม่หายก็คือไปตายไปก็ตายให้มันตายไปไม่ต้องไปโรงพยาบาลไปแล้วก็เท่าเก่านั่นแหละ
บอกลูกๆไว้เลย
บอกแล้ว หลวงพ่อไม่ไปแต่ว่ายาอยู่บ้านอย่างนี้แล้วก็สั่งมาทานเห็นใน YouTube ก็ทานที่จริงไม่ได้มีใครบอกนะนี่เห็นใน YouTube นะนี่
ครับลูกจะขออนุญาตให้หลวงตาเนาะลอง ชง นะครับตัวผงชงดื่มเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลูกจะแกะให้ก่อน
โอ้ยมันก็ไม่ยากกันเนาะทานมาพอแห้งแล้วเว้ย
<laughs> เดี๋ยวจะให้ญาติโยมดูว่าเอ๊ะ ทานจริงหรือเปล่าหลวงตาสั่งมาทานจริงไหม
จริงไหมวะเนี่ย แล้ว หรือมาจ้างหลวงตาโฆษณาให้
หรือว่ามาจ้างหลวงตาโฆษณา
เมย
นะครับ
ไม่ได้หวังค่าตอบแทน
หลวงตาแกะเลยนะครับ หลวงตาชงยังไงก็ ชงให้กับท่านผู้ชมดูได้เลย นะครับ
เอ้ยมันก็ไม่ยากกันเนาะ
อยู่ในกล่องมีกี่ซองครับ
5 ซอง แน่นอน
1 กล่องนะครับอาเทออกเลยครับหลวงตา
หนึ่งกล่องมี5 ซอง มันไม่ยากแล้วเนาะ โยมเอ้ยหลวงพ่อเอามาเพื่อแห้งนะเว้ย เมื่อเมนบ่ได้เอาเว้ย
สำหรับ คนที่มีอาการเนาะ
คนที่มีอาการน่ากินน่าใช้
ก็อยาก
นี่ มันจะใหญ่อย่างของหลวงพ่อเอามาเพื่อแห้งนะเบิดเลยเลยเมื่อ4
นะครับ
กล่องนะเฮ้ย
1 กล่องมี5 ซองนะครับ
กล่องมี 5 ซอง
ทานวันละ 1 ซองนะหลังอาหารเช้าเนาะ
หลังอาหารเช้า
ครับผม
ไม่หาอาหารก็ได้หลวงพ่อบางวันทานนมลงไปกล่องหนึ่งก็เอาเลย
อ๋อ <laughs> ได้
ไม่เป็นไร ไม่เห็นเจ็บไม่เห็นปวดนี่ ดี เอ้ย ผู้ใดบ่ท่านก็ สิว่าหลวงพ่อตัวบ่แม่นเด้อผู้ใดก็ดี คนเฮามันก็ถือเป็นบางคนผู้บ่ถือก็สิไปว่าบ่ตัวมันบ่แม่นแต่ความจริงหลวงพ่อหายอีหลี
ครับหลวงพ่อท่านฉันด้วยตนเองจริงๆนะครับ ก็คือใช่
4 กล่องจริงๆ
รอบแรกสั่งไปแล้ว2 กล่อง
2 กล่องที่จริงคิดจะสั่งกล่องเดียวมาทดสอบ
<laughs>
โยมว่า2 กล่องหลวงปู่ว่า2 กล่องกับ2 กล่อง ราคาอยู่ในข้างกล่องเพื่อเอาข้างกล่องกับข้างกล่องว่า
หลวงปู่จะ ฉันแล้วนะครับ หมดแล้ว รสชาติเป็นยังไงครับหลวงตา
พอดีพอดี มีหวานนิดๆไม่มี
มีกลิ่นเฟื่อนฝาดขมอะไรไหม สำหรับคนที่ทานยาน้ำยากๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มีเปรี้ยวหวานนิดๆ ถ้าทานนี้ไม่ได้ไม่มีใครไม่มียาทาน
ไม่ต้องทานเลย
ไม่ต้องทานในโลกนี้ไม่มี
นะครับก็รสชาติทานง่ายนะครับก็รสชาติออกประมาณเกลือแร่
อันนี้หวานนิดๆนี่
ใช่ไหมครับออกประมาณเกลือแร่ออกประมาณ
เกลือแร่น่าจะยังแก่กว่านี้มั้งรสชาตินี่
อ๋อรสชาติของเกลือแร่ยังเข้มกว่านี้อีกถูกไหมครับ
ยังเข้มกว่านี้
นะครับ
ทีนี้ไม่เข้มอันนี้หวานหวาน
ครับ
นิ่มๆอ่อนๆหวานอ่อนๆไม่หวานมาก
สำหรับวันนี้นะครับก็วีก็ขอฝากนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องอาการที่ปวดตามข้อตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์นะครับนิ้วล็อกนิ้วชาชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าพวกนี้นะครับวีก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่มีอาการนะครับ สำหรับผู้ที่มีอาการนะครับอย่างที่แจ้งไปเนี่ยก็สามารถที่จะนะครับโทรมาตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลนะครับกับวีเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนนะครับออกจากบริษัททุกกล่องนะครับของแท้แน่นอน นะครับสำหรับวันนี้นะครับวีก็ ขอขอบพระคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ